ขอเชิญผบหน่วยปฏิบัติการพิเศษครับ ตอนนี้ผมได้รับรายงานว่ามีการทำงานเพื่อตัวประกัน ผมอนุมัติ ให้ท่านใช้กำลังปฏิบัติการ
ฮัลโหลพี่
ในการช่วยเหลือตัวประกัน
อยู่ไหนพี่
และ จับกุมคนร้ายในครั้งนี้
อยู่ไหน พี่พี่บอกว่าอะไรนะ
อนุมัติแผน รับตัวครับผม
อ๋อ พี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ผมถ่ายรูปพี่ณรงค์อยู่ แกมา
สำหรับในขั้นตอนนี้นะครับ
ปล้นตัวประกันอยู่
เราจะตัดฉากนะครับในขณะที่คนร้ายได้นำตัวประกันไปขึ้นรถบัสนะครับเราจะสมมติว่าเป้าแตงโมทั้งสามลูกที่อยู่กลางสนามนั้นก็คือตัวคนร้ายที่กำลังเดินอยู่นะครับและก็จะเปิดฉากการโจมตีโดยชุดซุ่มยิง
โอเคครับ
นะครับตอนนี้ทุกส่วนก็วางกำลังเรียบร้อย
วสองอัลฟาเปลี่ยน
ครับในการปฏิบัติการเข้าโจมตีนะครับจะเปิดฉากการซุ่มโจมซุ่มยิงนะครับโดยพลซุ่มยิงจำนวนสามปืนนะครับต่อเป้าหมายกลางสนามจากนั้นฮอจะส่งกำลังลงโดยหน่วยนเรศวรสองหนึ่งจำนวนสองชุดปฏิบัติการนะครับโรยตัวโดยเชือกลูกเร็วนะครับหลังจากลงแล้วจะเข้าปฏิบัติการในอาคาร
เดี๋ยวดูไทยมงก่อนไทยมง
สำหรับรถยนต์บัสนะครับจะเข้าเคลียร์พื้นที่นะครับทำการโจมตีโดยชุดอรินทราชสองหก
ขาขาว line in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  ส่วนพร้อม
เดี๋ยวก็เดินตรงเข้ามาเขาด้วย
Ready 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 stand by ไป
หลังจากได้รับคำสั่งว่าไฟก็คือการยิงนะครับจะทำการยิงทำลายเป้าหมายนะครับที่เป็นคนร้ายอยู่บริเวณกลางสนามซึ่งเป็นเป้าหมายบุคคล
โอ้
ในการไปขึ้นรถบัสกำลังจะเข้าเคลียร์ในพื้นที่ที่แต่ละส่วนรับผิดชอบนะครับเพื่อช่วยเหลือตัวประกันและดำเนินการจับกุมคนร้าย สำหรับยุทธวิธีในการเข้าบุกจู่โจมของหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับก็จะมีการใช้อาวุธนะครับทั้งปืน ยาวเล็กยาวหรือปืนซุ่มยิงนะครับปืนลูกซองใช้ยิงทำลายประตูนะครับหรืออุปกรณ์สิ่งกีดขวางต่างๆนะครับสำหรับรถยนต์บัสก็จะใช้ปืนพกและปืนกลมือนะครับเข้าเคลียร์เนื่องจากเป็นพื้นที่จำกัดนะครับหลังจากเคลียร์พื้นที่แล้วนะครับในส่วนใดที่ยังเคลียร์ไม่เรียบร้อยก็จะส่งชุดสนับสนุนจากพื้นที่ที่ทำการปฏิบัติการเสร็จสิ้นมาให้การสนับสนุน นะครับเมื่อเหตุการณ์เสร็จสิ้นแล้วนะครับทุกส่วนก็จะกลับเข้าตรวจค้นละเอียดในพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละชุดปฏิบัติการ นะครับตอนนี้สถานการณ์ เราได้ดำเนินการกับคนร้ายที่หลบหนีขึ้นในรถบัสได้นะครับในอาคารนั้นได้สังหารเรียบร้อยแล้วก็พื้นที่โล่งแจ้งนะครับก็หลบหนีไปจำนวนสามคน นะครับตอนนี้เป็นขั้นตอนของการตรวจค้นละเอียดนะครับ เพื่อเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าคนร้ายตัวประกันนั้นมีการสูญเสียชีวิตนะครับ หรือช่วยเหลือได้จำนวนกี่คน แล้วก็จะทำการรวบรวมตัวประกันไว้ในพื้นที่ที่กำหนดไว้ในแผน นะครับ เพื่อเตรียมส่งมอบในตัวตัวประกันต่อไปส่วนคนร้ายก็ทำการควบคุมตัวนะครับ ถ้าเสียชีวิตก็จะรายงานผลว่าผลการดำเนินการนั้นเสียชีวิตจำนวนกี่รายนะครับ นะครับ ในขั้นตอนต่อไปหลังจากการปฏิบัติการเสร็จสิ้นก็สู่เข้าขั้นการฟื้นฟูก็คือการ ส่งมอบนะครับตัวประกันที่ได้รับความปลอดภัยโดยเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามีคนร้ายนั้นปะปนอยู่ในตัวประกันหรือไม่ ถ้าเช็คแล้วเป็นตัวประกันก็จะดำเนินการควบคุมขึ้นยานพาหนะนะครับ เพื่อทำการส่งมอบให้กับศูนย์ปฏิบัติการต่อไป
การสอน
ครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบคนร้ายตัวประกันนะครับ ว่าเป็นตัวประกันถูกต้องหรือไม่นะครับ โดยจะมีรูปถ่ายหรือนะครับข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับเข้ามา
ย้ายไปอยู่รักษาการนู่น เพื่อนอยู่ร้อยสอง
นะครับ ตอนนี้ตัวประกันทั้งสามปลอดภัยนะครับ ตัวประกันคนแรกนั้นเสียชีวิตที่เป็นชาวบ้านนะครับถูกคนร้ายสังหารไปแล้ว
เดี๋ยวทหารมา